ยศที่ติดบนบ่าหรือจะมีค่ามากกว่ายศที่ติดในหัวใจ ไม่ได้เลื่อนยศก็ไม่เป็นไร แต่ได้เลื่อนขั้นไปอยู่ในหัวใจของผู้คนล้นแผ่นดิน อันยศถาบรรดาศักดิ์มันหนักบ่า ไร้สิ้นค่าถ้าความดีนี้หล่นหาย เกียรติยศศักดิ์ศรีที่หัวใจ ค่ายิ่งใหญ่ไร้สิ่งใดทำลายลง เป็นทองแท้ไม่แพ้ไฟใครก็รู้ ยืนอยู่คู่ความดีไม่มีหลง แม้นว่ากายจะวายวางยังมั่นคง ใจซื่อตรงต่อแผ่นดินจนสิ้นใจ แม้ยศน้อยใช่ต่ำต้อยด้อยคุณค่า สูงสง่าค่าความดีมิหวั่นไหว ไม่เกรงกลัวความชั่วขั้นมหันตภัย รอดพ้นได้ด้วยยศใหญ่แห่งใจตน ท่านไม่ยอมทำผิดและคิดชั่ว ไม่เอาตัวไปพัวพันการฉ้อฉล ด้วยจงรักภักดีในหัวใจตน ไม่ยอมปล้นคนชาติไทยไปขายกิน